มาที่ร้านอาหารแพมธุรสนะฮะจังหวัดฉะเชิงเทราก็มาพบกับคุณพี่สมบัตินะที่เคย ให้คำบรรยายบน TikTok กับเราด้วยนะครับพี่สมบัติก็ได้รับทานในสารเรสเวอราทรอลนะครับ เนื่องจาก
ตอน เดิมทีไม่เคยเป็นนะคะ ไม่มีใครเคยเป็นเรื่องไตเลย ก็ทุก4 เดือนเนี่ยจะต้องไปตรวจ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเพราะเป็นคนไข้ของ หมอ ที่รักษาเกี่ยวกับสโตรก ทุก4 เดือนไปหมอใช้เจาะเลือดวันนั้นก็พรุ่งนี้จะไปตรวจวันนี้ก็ไปเจาะเลือดก็ไปเอาผลแลบออกมาอ้าวไปเจอตายแล้ว เราเป็นไตระยะ3ก็ตกใจเลยฮะ ระยะ3เนี่ย แต่เราจะต้องควบคุม ก็ไปหาหมอหมอบอกไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องกินยาให้ไปควบคุมตัวเองอาหาร ก็ไปศึกษาว่าอาหารประเภทไหนที่กินได้ไม่ได้ มีพวกผักผลไม้ ไม่ได้กินได้ทุกอย่างนะฮะ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุด ผงชูรส กับ ความเค็ม นะฮะ ลูกชายก็ไปซื้อ ซอสมาให้ที่มีเกลือต่ำกว่า 40% เอามาไว้ใช้ แล้วก็ชูรสนี่ไม่ใส่เลยฮะถ้าจะทานก๋วยเตี๋ยวก็ทานก๋วยเตี๋ยวแห้ง น้ำซุปนี่ไม่ได้น้ำซุปทุกชนิดที่ตลาดจะไปงานเลี้ยงอะไรก็อยากพยายามอยากกินน้ำซุป นะคะอาหารถ้าจะกินก็กินผัก มันก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่มากเท่ากับน้ำ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่กินได้ก็ดี นะคะ แต่เรายังอยู่ในสังคมอย่างเงี้ย เราก็ต้องออกงานสังคม ก็พยายามอยู่ก็ควบคุมมาจนตอนนี้อยู่ระยะ2แล้ว ก็เป็นเวลา 5-6 เดือนแล้วค่ะ ทุกอย่างก็ดีหมดเลย ค่ะแล้วตอนหลังมา ก็ได้พบอาจารย์คุยกับอาจารย์ อาจารย์ก็แนะนำให้ทานตัวนี้ซึ่งก็แปลกใจว่าเอ๊ะ เรส เวอร์ทรอลเนี่ยมันเกี่ยวกับมะเร็ง แล้วทำไมถึง โรคไตทานได้ก็เลยถามอาจารย์ ถามอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่าอันนี้มันเป็น เฉพาะ การขออนุญาตแต่ว่า มันครอบคลุมไปได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะ ลงใน direction ตรงนั้นได้ เป็นที่รู้กันแต่หลังจากที่ทานตัวนี้มา ขวดที่หนึ่งก็เริ่ม พอหลังจากขวดที่สองเนี่ย อาจารย์ให้ทาน3เวลาแต่พี่ทานแค่2เวลา เพราะว่ามันง่วงนอน <laughs> พอทานแล้วง่วงนอนเช้า เช้าตื่นมาใส่บาตรเสร็จ ก็ทานก่อนอาหาร2เม็ด ตอนแรก2เม็ดอาจารย์บอกให้ทาน3พอทาน3เม็ดใส่บาตรพระ7โมงแล้วนอนต่ออีก <laughs> มันง่วงนอนนะคะ ช่วยลดยาความดัน ธรรมดาความดันทาน2เม็ด เดี๋ยวนี้ทานเหลือเม็ดเดียวค่ะ แต่ต้องเพิ่มตัวแต่ต้องทานคู่กับตัวนี้ด้วย ก็ดีค่ะ ทำให้ไตทำงานน้อยลงไปอีก เพราะตัวนี้อาจารย์บอกไม่มีค่า ไม่มีผลทางไต เพราะว่า ลูกชาย search ใน Google ดูแล้ว มันเป็นผลไม้ พวกเบอร์รี่เบอร์รี่ทั้งหลายแหล่นะคะ ซึ่งเป็นคุณประโยชน์กับสมอง เป็นเลือดไปขยายเส้นเลือดในสมอง ไปบำรุงสมอง เกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองนะคะ ที่ตีบ เพราะว่าเป็นสโตรก เส้นเลือดในสมองตีบ นะคะ นะก็ดีมาก ทำให้จิตใจสบาย แล้วก็สมองโปร่ง นะคะ ไม่มึน ไม่ปวดหัว ไม่มีอาการอะไรที่ผิดปกติ ไม่เหมือนแต่ก่อนนี่ก็ยัง ก็เปรียบเทียบดู ผิดกันเยอะเลย ก็เลยทานต่อมาเรื่อยเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ย ก็ยังให้หลานสาว หลานสาวนี่เรียนเขารัฐศาสตร์การทูตอยู่ธรรมศาสตร์ ปี3เขาเรียนหนัก ก็ ไปเห็นหลานผอมก็เลยดูหนังสือหนักก็เลยเอาไปให้เขากิน2ขวด ก็บอกว่าให้ลองกินดู แล้วจะทำให้สดชื่นก็โทรถามอยู่ตลอดว่ากินหรือเปล่า กินแล้วอาการเป็นยังไงดีขึ้นไหมสดชื่นไหม เขาก็บอกว่าดีค่ะ ดีค่ะ ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะคะ ที่ อาจารย์ได้ทำตัวนี้มาให้กับ คนไทยเรา ได้ทานของดีๆ ได้กินยาดีๆ ไม่ต้องไป เอายาของต่างประเทศมาใช้ ซึ่ง เรา ทำให้ ได้รับผล จากการที่เราได้กินของดียาดีๆ สุขภาพก็ดีด้วย นะฮะ ไม่มี พวกสารเคมีปนเปื้อน นะคะ